สวัสดีจ้า ตอนนี้ลูกอีสานอยู่นาเนาะจ้าเนาะ มาหาปลาจ้า มาเบิ่งปลาที่โต่งไว้เนาะจ้า เอาดางมาโต่งไว้ ไปดูบรรยากาศนำกันเลยจ้า ว่าสิได้ปลาบ่เนาะจ้าเนาะ
ปลาแม่ มาเอากุ้งมาใส่
มายามปลาจ้า มายามปลายามเช้าเนาะจ้า หลังจากที่เอาดางผ้าแหล่กางไว้เนาะจ้าเนาะ โต่งจ้า เอามาโต่งไว้เนาะจ้าเนาะ ปลาซิวจ้า ปลาซิว
มาเอา มาเอา เอาปูมา
ปลาซิวจ้า ปลาซิว ยายกำลังเทเอาปลาอยู่จ้า ปลาซิว
เอ้ย ปากมันอยู่ไสล่ะ
ได้หลายอยู่จ้า ได้หลายอยู่ ปลาซิว น้ำหลากจ้า น้ำหลาก หลังจากที่ฝนตก ก็เลยเอาดางแหล่มาโต่งเนาะจ้าเนาะ ดางแหล่มาโต่งเอาปลาจ้า
เอาขึ้นไป
สดๆ ใหม่ๆ เลยจ้า ปลาซิวเนาะจ้า ปลาซิว เอาไปหมกก็ได้ เอาไปก้อยก็ได้เนาะจ้าเนาะ ปลาซิวใหม่ๆ สดๆ นั่งดูปลาจ้า นั่งเบิ่งปลาเนาะจ้า เฝ้าก่อน เฝ้าเอาปลาจ้า บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวก็ตกอีกจ้า ดูบรรยากาศครึ้มบักคักเลยจ้า อากาศครึ้มๆ จ้า อากาศครึ้มๆ บรรยากาศยามเช้า อยู่นาเนาะจ้ะเนาะ อยู่นา บรรยากาศยามเช้าๆ ออกมาหาปลาจ้า ตอนนี้ก็ได้ปลาซิวเนาะจ้ะเนาะ ตรงเอาปลาซิวจ้า
บอกอีอ่อน
ยายว่าปลาค่อน้อยหลายคักจ้า มันบืนขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ บืนขึ้นมาหาน้ำเนาะจ้ะเนาะ ปลา กำลังตรงเนาะจ้ะเนาะ กำลังเฮ็ดอีกเนาะจ้ะเนาะ
ปลาน่ะขี้ไคมัน
บรรยากาศยามเช้าๆ อากาศก็มืดครึ้มเนาะจ้ะเนาะ มืดครึ้ม ฝนสิตกอีกอยู่จ้า ฝน บรรยากาศยามเช้าจ้า ยามเช้า สวัสดีทักทายทุกคนนะจ้าที่เข้ามาดูมาชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพจลูกอีสานด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม